สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่สิบค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเราโทร อ่ามาหาเบิ่งแล้วรวยเนาะพี่น้องที่จริงแม่วันเราโทรบ้านแตะมื้อคืนเนี่ยพี่น้องคะอ่าโทรมาช่วงประมาณสองทุ่มเนาะบ้านเบิ่งแล้วรวยกับฝนกำลังตกบ้านแม่วันกับฟ้ากับกำลังฮ้องสินะก็เลยบ่ได้บอกกันไปพี่น้องคะแม่วันอ่าเรามีแนวทางมาบอกสู่ฟังนะคะพี่น้องคะเดือนหน้านี่ก็สิเป็นบุญข้าวสาก ประเพณีทางภาคอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นบุญข้าวสากนะคะพี่น้องคะบัดนี้แม่วันเราก็เลยฝันจังดิพี่น้อง อัน เราก็เลยฝันเห็นผีบ่มีญาติมาหาพี่น้องคะเอามื้อนี้แม่วันเราสิมาเว้าสู่ฟังเพิ่นมาหาแม่วัน อ่าเพิ่นสิมีตัวใดให้เพิ่นสิเขียนตัวใดให้เพิ่นสิว่าจังใดพ่อพี่น้องคะสำหรับอ่าผีบ่มีญาตินะคะแม่วันเราว่าตั้งแต่เราถือพญาอ่าถือพญานาคมาก็บ่เคย มีผีบ่มีอันบ่เคยมีผีบ่มีญาติมาหาเราจักเทื่อพี่น้องมื้อนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่วันสิได้มาเป็นตัวใดแม่วันเราสิมาบอกสู่ฟังนะคะพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
อันใดก่อนแม่วันอันฝันติคะ
โอ้ยข่อยนั่น
ฝันบ่
ข่อยฝันว่าผีบ่มีญาติมาหาข่อย
เออค่ะ
คืนวาดนี่คือเมื่อข่อยโทรหาเจ้าเด้อมื้อที่ว่าจะให้เจ้าลงนั่นแหละ
มื้อเออมื้อคืนวานนี่เนาะ
เออคืนวาดนี่แม่ละฝันว่า แล้วเขาเจ้าเรามาหาแม่สามคน
ค่ะ
ที่แรกแม่ว่าสิบ่ลงดอกเพราะว่าเฮาลงคลิปปูนาคแล้วโอ้ยมันคือสิหลายโตจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้อันนั้นเป็นคลิปไผคลิปมันมันเป็นของคนละเจ้าจะไผสิเข้าหรือบ่เข้าเฮาก็อยากลงเบิ่งจังซี่นะ
อืมค่ะ
เนาะ
แม่นอยู่ดอกแม่วัน
บ่ มันบ่เป็นหยังหรอวะเนาะ
แม่นค่ะแม่วันค่ะ
เออ
ถ้าเทียบเพิ่นมาให้โชคเนาะนี่เนาะ
เออแต่มันมาให้โซมันไม่ยิ่งดอกกับผู้ชายของคนผู้ชายน่ะคน สิประมาณ อายุสามสี่สิบนี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
บัดผู้แม่ยิ่งนั่นเฒ่าแน่เราซื้อนางทุ่มเราอ่ะ
อืม
เออนางทุ่มเราเอาน่ะ
ท่ม
เราซื้อทุ่ม
เออ
เอานะแม่ก็เลยถามเพิ่นมาเพิ่นน่ะให้มาใส่แม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่คือก็คือบ่คือรวยอัน แล้วเราให้ใส่แม่เบิดทั้งสามคนน่ะล่ะ
อืม
เอาแม่เราก็เลยถามว่าให้เฮ็ดหยัง โอ้ยแล้วเราว่านั่นหิวข้าว
อืม
หิวข้าวมาสี่สิบปีแล้วเราว่ะ
ค่ะ
บัดนี้เอาเจ้าบ่มีญาติบ่หรือใดๆพี่น้องจะไปใส่เบิด บ่มีพี่น้องบ่มีญาติแล้วว่าตายไปบ่มีพี่น้องบ่มีญาติพี่น้องนำหาบ่พ้อเราว่ะ
โอ้ข้าวน้ำจำปาก็บ่ได้กินติ
เออบัดนี้แม่ก็เลยว่าเป็นคนไทยหรือคนลาว อยู่ในไทยนี่แหละเราละว่านะ
อืม
อันผู้ชายสองคนน่ะบ่ปากดอก
ค่ะ
ก็บัดนี้เอ้าคันว่าอยากว่าหิวอีดีน่ะยามห่อข้าวคือบ่มาหากินนำหมู่แม่ก็ได้ถามเพิ่นแล้วว่ามาอยู่แต่ญาติเขาบ่ทันคนมันหลายเราอะ
เออ
เราก็เฒ่าแล้วแต่ไปญาติเขาก็บ่ได้เราอะ
ค่ะ
แล้วบ่ได้กินจักปีเราเราเราว่านะแม่ว่าห่อข้าวนี่นั่นเฮ็ดให้กินแน่กว่าเราอะ
อืม
เอาคันว่าหิวปานนั้นมื้ออื่นลูกก็สิเฮ็ดให้กินดอกบ่เราว่าให้เฮ็ดมื้อห่อข้าวเราอะ
อืม
ห่อข้าวจังสิถือจักคำเท่านั้นแหละแม่ก็ยังบ่ทันรู้จักว่ามันถือวันที่เท่าใดคำจักคำ
เอาได้ยินยายว่ามันเป็นต้นเดือนหน้าเดะแม่วัน
จังว่าอยู่แม่บ่ทันได้เบิ่งฮอดปฏิทิน
บ่ทันได้เบิ่งว่ามื้อใดน้อ
เออบ่ทันรู้จักว่ามื้อห่อข้าวนั่นเป็นวันที่เท่าใดนั่นนะ
เออ
ก็อย่ามันบัดนี้คันแม่นว่ามันเป็นวันที่เท่าใดบัดฮอดมื้อเฮาจังตื่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่บ่ทันได้เบิ่งนะ
ค่ะ
อันบัดนี้แม่ก็เลยเออรถก็หลายแต่แท้รถไกลไปกันนะบัดนี้แม่ก็เลยว่าเราก็เลยว่านั่นสี่สิบปีแล้วบ่ได้กินน่ะบัดนี้ห่อข้าวน่ะเฮ็ดให้แม่กินแน่เราก็เว้าลาวคือเฮานี่ล่ะ
อืม
อันแม่น่ะหิวพากันหิวแล้วพากันมาขอกินเพิ่นมาขอกินนำแม่น่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเออคันว่าหิวอีหลีคันว่าเฮ็ดมื้อห่อข้าวแม่ก็สิเฮ็ดให้กินแม่ก็เลยว่าข้อยสิเฮ็ดให้เจ้ากินดอก
อืม
แล้วเราถามว่ามีหยังแน่เราว่านะ
ค่ะ
แม่เลยว่าห่อข้าวมีครบเบิดกระต้มขนมข้าวหมกข้าวปาดข้าวอันหยังนี่มีครบเบิดแนวกินก็ครบเบิด
อืม
เทิงเนื้อเทิงไข่เทิงปูเทิงปลาเทิงหอยแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
แม่น่ะเฮ็ดครบเบิดเฮ็ดให้คู่ปีก็เลยว่าหักก็เฮ็ดให้ญาติพี่น้องได้กินแล้วเหรอว่าใครเจ้ายังมีญาติพี่น้องแล้วว่ะ
อืม
เออบัดนี้เว้าแล้วแล้วเหรอว่าอันถ้าเจ้าเฮ็ดให้ข้อยกินนั่นข้อยสิให้ให้เจ้าวิตทุกข์วิตยากแล้วเหรอว่านั่นนี่เบิ่งแล้วรวยพ่อแม่สิอยากลงเบิ่งนั่น
เออ โอ๊ย เนาะ อีหลีแม่วัน
เออแม่ก็ว่าเอ้าเคยฝันอยู่แม่เคยฝันนั่นนั่นก่อนสิห่อข้าววังอาทิตย์สองอาทิตย์จังสิญาติพี่น้องแม่สิเคยมาหาแม่อยู่จังสินะ
ค่ะ
อันนี้มันบ่แม่นญาติเฮามันเป็นคนอื่นแล้วว่าเราเป็นผีบ่มีญาติเราเว้านะ
อืม
เออแล้วแต่ว่าคันเจ้าสิเฮ็ดให้ข้อยกินมื้อห่อข้าวนี่ข้อยสิมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วอะ
ค่ะ
เออมาโลดสี่โมงแลงน่ะมาโลดลูกสิยายให้กินก็เลยเว้าจังซี่นะ
ค่ะ
เฮ็ดให้อยู่แล้วบัดนี้แล้วว่าคันเจ้าเฮ็ดให้น่ะข้อยสิให้เจ้าวิตทุกข์วิตยากอันเลขมีอยู่สามหลักเราอะ
โอ๊ย คือของเลาเดะล่ะแม่วัน
เออสามหลักน่ะเราเราให้แนวนี้เบิ่งแล้วรวย
จ้ะ
หลักหนึ่งน่ะเราให้สิบสองกับสิบสี่
สิบสองกับสิบสี่ค่ะ
เออเราให้เป็นเลขสองโตสามโตเราก็บ่ได้ให้ดอก
ค่ะ
บัดนี้หลักสองนี่เราให้สามศูนย์กับสามหนึ่งกับสามสอง
สามศูนย์สามหนึ่งสามสองค่ะ
เออแต่ว่าสามสองเนี่ยเขาก็เลยปูหน้าเขานะ
นั่นแล้ว
เออบาดนี้รักสี่บัดนี้รักสี่น่ะแล้วให้สี่แปดกับสี่เก้า
สี่แปดกับสี่เก้าค่ะ
เออบัดนี้แม่น่ะถามแล้วว่าเอ้า คันสิให้ลูกวิทุกวิญญาณเฮ็ดให้กินแล้วก็คือบ่ให้สามโตนี่ เราก็ยังว่าสามโตอยู่กับของปู่เจ้าฝันยังว่าอยู่
อืม
แล้วมันยังนิ่นเป็นของปู่เฮาอยู่สามโตนะ
ค่ะ
บัดนี้ แม่ก็เลยว่าเอ้าหลายครูก็โดเนาะให้หลายรักผลึกเงินลูกก็บ่หลาย
อืม
คันว่าสิให้วิทุวิญญาณก็นิ่นให้นึกว่าเฮ็ดให้เบิ่งนึกว่าเราก็บ่ปากเราก็เซย
อืม
บัดนี้มักผู้ชายนี่มันมันว่า เลขมีสองงวดนี้น่ะมันว่า
เออ
สองยังมีมันก็เรียกว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
เอ้าก็สองยังมีมันก็สองสามกับ กับหนึ่งสองหันแล้วคนในโต๊ะเพิ่นเขียนข่อยก็ได้ตอบเพิ่นแนวนี้นะ
อืม
แล้วก็เลยว่าไม่รู้แหละ <laughs> เราก็เลยว่าจังซี่แหละ
ไม่รู้แหละอันผู้หญิงเป็นเป็นผู้ว่า
เพิ่นน่ะ เออผู้เฒ่านั่นมันไม่รู้แหละเพิ่นก็เลยเว้าไทยใช่ไหมบัดนี้น่ะก็สิแม่นยาหันแล้ว
เออ เออ เออ
สิแม่นเพิ่นมายิ้มที่แรกเพิ่นก็เว้าลาวคือเฮานี่
อืม
บัดนี้บัดบัดผู้ชายมันก็เลยมากากบาททับไว้นั่นสิบสองกับสองกับสามสอง
อืม
มันมันมันเอาไม้ขีดเขียนเพิ่นเขียน
ที่ทับไว้น่ะติ
เออเพิ่นเอาไม้ขีดเพิ่นเขียนใส่ขี้ดินนะเพิ่นบ่ได้ใส่กระดาษบ่ได้ใส่หยัง
อืม
ที่แรกย่าเพิ่นก็เอาตีนเพิ่นน่ะกวาดกวาดขี้เหงื่อออกแล้วเพิ่นก็เขียนไว้ในขี้ดินให้แม่เบิ่งนั่นนะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าอยากลองเบิ่งหาเพิ่นมาโผล่เท่าอีดี
คืออยู่ดีแม่วัน
ก็คืออยู่เราก็ว่าเราหิวเราว่าเราบดบัดนี้อันโตสิบปีน่ะสี่สิบน่ะนี่ลงเด้อเราบัด บัดว่าเราออกไปแล้วเมื่อน่ะประมาณเป็นเครื่องลักกิโลเลยแหละเพิ่นย่างไปนะ
อืม
เพิ่นก็เลยกลับหน้าห้องมาใส่แม่อย่าลืมสี่สิบปีเด้อเราว่ะ
เออ
ก็กระแสแรงว่าญานี่นิ่นในสี่สิบ
ค่ะ
อันผู้ชายเนี่ยสินิ่นสิบสองกับสามสองเข้ากันก็เลขผู้หน้าเขาอยู่
ค่ะ
อืมบัดเมื่อคืนแม่น่ะมาเขียนสู่หัวมันนอนอีกบัดนี้มาเขียนสู่หัวมันนอนเอ้า คันสิให้กินอีดีคันสิมี ซองอีดีน่ะซองหยังก็ได้ได้เฮ็ดให้เบิ่งดูว่ะ
ค่ะ
บัดมาแล้วฝันว่าเพิ่นน่ะเอาเงินมาให้แม่น่ะ สองพัน บาท
อืม
เงิน สองพัน บาทบัดแม่ก็เอาซื้อทงเสือได้เอาเรียบร้อย เอาแล้วแล้วละวัน เงิน สองพัน น่ะอย่าเอาไปซื้ออะไรนะเราว่ะ
ค่ะ
เออบ่ซื้อหรอกสิเก็บไว้ทำบุญแม่ก็เลยว่าสิบัด บัดเพิ่นเอาใส่มือแม่น่ะขาวขาวเงินใบพันน่ะเป็นสีขาว
ค่ะ
ว่ายข่อยก็ว่าบ่สองสามก็สองศูนย์นี่แล้วเลขนี่ก็อยู่ในเลขปูนาคเฮาคือเก่านั่นแหล้ว
อืม
เออแต่ว่าเฮาลงตัวเราเขียนไว้นี่
ค่ะ
เออเพิ่นเขียนให้แล้วว่ามาแต่ว่าเพิ่นทับกากบาทไว้เฮาสิบสองกับสามสองเนาะ
ค่ะ
อืมมันก็เข้ารักกันอยู่ได้ปล่อยหับบ่ตั้งสามตัวนะเบิ่งแล้วด้วยเอาแค่สองตัวตัวนี้นะ
เออได้ได้ค่ะแม่วันค่ะ
เออเพราะว่าเราให้เลขเป็นสามหลักแล้วว่าบัดอีผู้บักผู้ชายคนหนึ่งมันน่ะสอดออกมาบัดนี้มักอันนั้นมักนึงน่ะมันเว้าน่ะมักน้อยๆมันน่ะสอดออกมาว่าเลขมันมีสองมีสี่มันว่า
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้น่ะมีสี่มีสองถ้าไม่มีสองตัวนี้น่ะไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะถูกมันน่ะตอบแม่แล้วนี่
อืม
เออแม่ก็เลยหูมือเขาก็เลยมือจังซี่นะ
ค่ะ
ว่ากันอยู่ในสองในสี่มันก็เป็นสองจีคือคือเก่านี่แหละคือในใจนะนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าสองสี่ปูนาเข้านี่นิ่งเลยบ่เว้าเลยบ่หยังเลย
ค่ะ
อืมแต่ได้ก็ออกอยู่แหละเบิ่งด้วยแต่ว่าตัวนี้เฮาบ่เคยฝันสัตว์แต่แม่ถือพญานาคมานี่แม่บ่เคยฝันผีบ่มีญาติมาขอกิน
เพิ่นก็สิรู้ตั่วเนาะแม่แม่วันนั่งสมาธิเห็นนู่นนี่นั่นเนาะ
เออเพราะว่าแม่นั่งสมาธิแม่หยังเนี่ยคือแบบว่าแม่ก็มีเส้นมันสิเพิ่นจะอาจจะเพิ่นอาจจะมาย้ำเฮานะเป็นคนอื่นมาจังซี่นะ
เออ อืม ค่ะ
เออก็ซ้ำมาเพิ่นมาย้ำนะเพิ่นนิ่นเพิ่นก็นิ่นสองนิ่นสามสองกับสิบสองเนาะ
ค่ะ
แต่ผู้ชายมาว่าผู้มานำก็ว่าเลขมีสองกับมีสี่เราอ่ะ
ค่ะ
มันก็ซ้ำนั่นแน่บ่เป็นสองสี่กับสองสามสิเป็นเพียงสันเนาะ
ค่ะ
สองศูนย์เฮาก็มีแล้วคันว่าถึงในเงินสองพันนั่น
ค่ะ
คือสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี่ศูนย์สี่เนี่ยเฮาลงไว้แล้วมื้อน่ะอันมื้อแม่ถีบรถถีบมันเนาะ
ค่ะ
เออเฮาก็ลงไว้แล้วตัวนั้นแต่ว่าเฮาก็เขียนลงไปคือเก่าเพราะว่าก็เราเมื่อเราหยังเราก็ห้องใส่อย่าลืมว่าสี่สิบปีเราอะ
เอาแม่วันสองศูนย์เฮาลงไปก่อนหือ
ลงเบิดแล้ว
โอ้ลงหมดแล้ว โอ้ค่ะค่ะ
อืม เอาลงเบิดแล้ว
แต่ว่าสี่สิบก็เขียนไว้มื้อนี้พร้อมเนาะแม่วันเนาะ
เออเขียนลงน้ำโดดจนมันอยู่ในคลิปมันอยู่ในโตของเราบอกนะอันนี้นะ
อืม ค่ะ
เขียนเขียนลงใบของใบของผีไม่มีญาติโลด
อืมค่ะใบนี้ต่างหากของไผของมัน
เพิ่น เออเพิ่นมาขอมากินคือมาขอกินหัวเข่า
อืม
เออแม่ก็บ่เคยฝันจักเทื่อแม่ก็เลยอยากลงเบิ่ง
โอ้ให้เทียมันมาเนาะแม่วันเนาะ
เออเทื่อมันมามันก็ตรงกันอยู่ได้เด้มันก็ตรงกับของเพิ่นที่เฮาเฮ็ดสามโตไว้อยู่ได้
แม่นค่ะ
เออแต่ว่าคันไผมักก็ซื้อไผเงินหน่อยบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังคันน้อยอีดีน่ะให้ซื้อสองสามกับสี่สองกับสองศูนย์คันไผน้อยอีดีน่ะสามคู่นี่แม่เลือกไว้ให้โลด
อืม
อืมในสามคู่นี่น่ะ
แม่วันเลือกไว้ก็คือ เอ่อสามสอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สามสอง ศูนย์สอง
ค่ะ
สี่สอง
ค่ะ
ศูนย์สี่สี่โตซะหันเอาคู่เอาซ้ำนั่นกับผู้เงินหน่อยนะซื้อสามสี่คู่หัน
อืม
สามโตก็บ่ต้องหมุนกับผู้เงินหน่อยเล่นแต่สองโตฮะ
ค่ะ
แต่สามโตแม่นั่นหมุนหกประตูแล้ว
ค่ะ
ตัวแม่มักแม่หมุนหกประตู
เออศูนย์สองเออจำได้แล้วที่แม่วันส่งมาให้หนูเบิ่งหั่นเด้เนาะ กับสองสี่สี่สองหั่นเด้เออจำได้แล้วบัดนี้
เออมันเป็นเลขห้อยหั่นดี
เออเออจำได้แล้วค่ะจำได้แล้ว
จ้า
เออ
บัดนี้มาเงินน่ะไปเอาให้สองพันบัดใบขาวๆงามงามน่ะเงินใหม่ๆให้เป็นสีขาวเบิด
อืม
วันนี้มันก็ตรงกันกับหมักผู้ชายมันเบาได้เลขมีสองสองยังอยู่มันว่ะ
ค่ะ
เออมันก็อยู่ในสองสี่สองสองสองสามเฮาหั่นแหละ
อืมอืมค่ะค่ะแม่วัน
อืมมันเป็นตัวอื่นดอก
อืมอืม
เอาเบิ่งทำนี่ละเบิ่งแล้วรวย
ได้ได้ค่ะแม่วันค่ะ
แต่ว่าพ้นรวยแน่แม่ก็ขึ้นไปเอาหน่อไม้มาแล้วแม่ก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดแห้งไว้กินยามแล้งเดี๋ยวปะหายามมันอึด จ้าจ้าแค่นี้แหละจ้า
อ่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะส สวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีเช่นกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแม่วันเรามีแนวทางมาบอกสู่ฟังนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่วันมื้อนี้ค่ะหนึ่งสองนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะอ่าเน้นๆนะคะคือผีเพิ่นเน้นนะคะพี่น้องคะในความฝันของแม่วันเนี่ยนะคะที่แม่วันเราเห็นเนาะผีเพิ่นเน้นหนึ่งสอง สามสองกับสี่ศูนย์นะคะส่วนของแม่วันเรามักเนาะศูนย์สอง สามสอง สี่สอง สี่ศูนย์คือสี่คู่นี้แม่วันเราไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เบิดแล้วนะคะพี่น้องคะเอาจากไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องด้วยแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี